สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในเรื่องของ adjective กับ participles นะคะ คือการใช้ตัว participle นะคะในฐานะของ adjective นะคะ แล้วไอตัว participle เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ตัว participle เนี่ยนะคะก็คือคุณกริยานะคะ นั่นก็คือทำหน้าที่เป็นกึ่ง adjective กึ่ง verb นะคะ กึ่ง adjective กึ่ง verb นะคะ คือมันเป็นตัว verb เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นคำกริยาชนิด เป็นคำกริยาแบบหนึ่งนะคะ ที่มันสามารถที่จะเป็นแบบทำเป็น adjective ได้ อันนี้คือเป็นแบบสรุปนะคะ แต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยนะคะ ไอตัว participle เนี่ยมันมี 2 ประเภทนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบ present participle นะคะ กับ past participle นะคะ ตัว present participle เนี่ยรูปของมันคือจะเป็น verb ที่เติม ing นะคะ ส่วน past participle เนี่ยคือ verb ที่เติม ed นะคะ เป็น verb ช่อง 3 นะคะ แล้วมันยังไงล่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ไอตัว verb ที่มันเติม ing อย่างนี้เนี่ยนะคะ คือเป็นตัว present participle เนี่ย มันจะทำให้ verb ตัวนั้นนะ verb ที่มันมีลักษณะที่เป็นแบบพูดถึงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ มันจะแปลว่า น่าอะไรนะคะแล้วถ้าเป็นว่า verb ที่เติม ed นะคะ มันก็จะแปลว่า รู้สึก จุดๆๆนะคะ คือเอาอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเราตัวนี้นะคะเป็น verb ปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น verb ing นะคะ อันนี้เป็น verb ed นะคะ คือเป็น verb ช่อง 3 นะคะ สมมุติว่าเราใช้คำว่า confuse นะคะ confuse แปลว่า สับสนนะคะ สับสน ถ้าเกิดว่าเป็น verb ing นะคะ มันก็จะเป็นเขียนว่า confusing นะคะ confusing แต่ถ้าว่าเป็น verb เติม ed นะคะ ก็เป็น confused นะคะ confused ก็คือถ้าเป็น confused นะคะ เป็น verb ปกติเนี่ย มันก็จะแปลว่าสับสนเฉยๆนะคะ พอเป็น verb เติม ing ปุ๊บนะคะ กลายเป็นน่าสับสนนะคะ it is confusing มันเป็นเรื่องที่น่าสับสนนะคะ มันเรื่องที่งงมากอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่า confused นะคะ คือเป็นว่ารู้สึกนะคะ สับสนนะคะ ตัวนี้จะกลายเป็นรู้สึกสับสนนะคะ คือหมายถึงว่า I'm confused นะคะ ก็คือแปลว่าฉันเนี่ยรู้สึกสับสนอย่างนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าคำอื่นอีกนะคะ ยกตัวอย่างให้ อย่างถ้าเกิดเป็น depressed นะคะ depressed แปลว่าหดหู่นะคะ พอเติม ing ปุ๊บนะคะ มันก็จะกลายเป็น depressing นะคะ แปลว่าน่าหดหู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเติม ed นะคะ ก็เป็น depressed นะคะ คือแปลว่ารู้สึกหดหู่อย่างนี้นะคะ งงอ่ะให้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อย่างสมมุติว่าเราใช้คำว่า bored นะคะ bore bore แปลว่าเบื่อนะคะ เบื่อนะคะ อันนี้อาจจะแบบเคยเห็นบ่อยนะคะคำนี้นะคะ ส่วน verb ing ก็กลายเป็น boring นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเติม ed นะคะ ก็จะเป็น bored นะคะ bored นะคะ คือถ้าเป็น ing ใช่ไหมคะ boring ก็แปลว่าน่าเบื่อนะคะ bored ก็คือเติม ed นะคะ แปลว่ารู้สึกเบื่อนะคะ ให้อีกอันนึงเลยนะคะ ก็คือตัวอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จริงๆมันมีเยอะมากนะคะ อย่างเช่น excite excite แปลว่าตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น ถ้าเติม ing ปุ๊บนะคะ มันก็จะกลายเป็น exciting น่าตื่นเต้น ถ้าเป็นเติม ed นะคะ excited ก็คือรู้สึกตื่นเต้นนะคะ สรุปนะคะคือถ้าเป็น verb นะคะที่เติม ing นะคะ มันจะหมายถึงแบบน่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น verb ที่เติม ed ก็จะแปลว่ารู้สึกอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไอตัวที่เป็นเอาเป็นตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าเป็น verb ที่เติม ed เนี่ยรู้สึกเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะมันจะใช้กับคนนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้กับคนว่าแบบแบบรู้สึกยังไงนะคะ แสดงแบบความรู้สึกว่าตัวประธานนั้นนะรู้สึกอย่างไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น verb ing เนี่ยมันก็คือจะได้ใช้ได้ทั้งคนนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งทั่วไปนะคะ เป็น situation ก็ได้นะคะ เป็นแบบเป็นเหมือนสาเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึก แต่ว่าถ้าเกิดเติม ed เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกของตัวประธานนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ing คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกอ่ะอย่างนั้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างประโยคเพื่อที่จะไม่งงกันนะคะ อย่างสมมติว่าคำว่า bore อย่างนี้นะคะ bore เนี่ยแปลว่าเบื่อใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติเราบอกว่า I am bored นะคะ แปลว่าอะไรคะ I am bored ก็คือแปลว่าฉันรู้สึกเบื่อนะคะ คือถ้าเติม ed คือแปลว่ารู้สึกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า I am boring I am boring นะคะ คือแปลว่าถ้าเกิดเติม ing แปลว่าน่าจุดๆๆใช่ไหมคะ ฉันน่าเบื่อ ฉันเป็นคนน่าเบื่อ อ้าว ไม่ใช่นะคะ ความหมายไม่เหมือนกันเลยนะคะ I am bored กับ I am boring นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องบอกว่า ถ้าเราบอกว่ามันทำให้ฉันเบื่ออย่างเงี้ย เราต้องบอกว่า it's นะคะ It's boring นะคะ มันน่าเบื่อ อันนี้ถึงจะถูกนะคะ คืออย่างไอตัว boring เนี่ย boring เนี่ย คืออย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเติม ing เนี่ย คือมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกนะคะ คือมันน่าเบื่อนะคะ ไม่ใช่ I am boring นะคะ I am boring ก็คือฉันเป็นคนน่าเบื่อนี่ไม่โอเคนะคะ อันนี้ตัวอย่างประโยคคำแรกนะคะ อย่างคำที่สองนะคะ เราจะใช้คำว่า interest นะคะ interest แปลว่าสนใจนะคะ แปลว่าสนใจ ถ้าเราบอกว่า I am not interested in sport นะคะ แปลว่าฉันเนี่ยไม่ชอบแบบไม่สนใจในกีฬานะคะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้แบบสนใจในกีฬาอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเติม ed คือรู้สึกใช่ไหมคะ คือฉันเนี่ยไม่ได้รู้สึกสนใจในตัวกีฬานะคะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า that's a very interesting question นะคะ คือนั่นน่ะมันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือเติม ing เป็นหน้าจุดๆๆนะคะ คือเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆนะคะ นั่นคือคำถามที่น่าสนใจมากๆ ก็คือไม่งงนะคะ คือบอกว่าเติม ing คือแปลว่าน่าอะไรนะคะ เติม ed คือรู้สึกอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะไอตัว participle เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใช้บอกความรู้สึกนะคะ ใช้แบบบอกอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมคะ แสดงความรู้สึกต่างๆ อย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะทำหน้าที่ขยายคำนามได้นะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเป็น verb ing อย่างนี้นะคะ verb ing เนี่ย สมมุติเราบอกว่า อันนี้คือเราไม่ได้พูดถึงความรู้สึกแล้วนะคะ อันนี้คือความรู้สึกคือใน part แรกไป อันนี้คือ part ที่2เนี่ย คือเราไม่ได้พูดถึงความรู้สึก แต่มันจะทำหน้าที่เป็นขยายคำนามได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็น verb เติม ing แบบนี้นะคะ เราก็คืออย่าง verb ยกตัวอย่างเช่น working hour อย่างเงี้ย working hours นะคะ คือแปลว่าชั่วโมงปฏิบัติงานนะคะ จะเห็นได้ว่าไอ้ตัว work ตัวนี้นะคะ ถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็คือเป็น verb ได้นะคะ คือแปลว่าทำงานใช่ไหมคะ พอเติม working เข้าไปนะคะ กลายเปลี่ยนกลายเป็นทำหน้าที่เป็น adjective เลยนะคะ แล้วก็ไปขยายตัว Hour คือคำนามนะคะ คือเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ แปลว่า working hour ก็คือชั่วโมงปฏิบัติงาน อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติเราบอกว่า smoke smoke เฉยๆเนี่ย smoke เฉยๆเนี่ยแปลว่าสูบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราแบบใส่ว่าเป็น smoking นะคะ smoke เฉยๆเป็น verb นะคะ แต่ถ้าเกิด smoking ปุ๊บ กลายเป็น adjective นะคะ smoking area นะคะ smoking area area คือ noun นะคะ area คือ noun นะคะ คือ adjective นะคะ ไปขยายคำนามคือเป็นพื้นที่ที่สูบบุหรี่นะคะ คือถ้าเกิดเราเติม ing เป็น verb ที่เติม ing เนี่ยเป็น verb ที่ไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ถ้าเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกก็คือจะอยู่ใน part แรก แต่ถ้าเป็น verb ที่ไม่ได้เกี่ยวกับอารมณ์ อย่างเช่นเนี่ย work นะคะทำงาน smoke สูบอย่างนี้นะคะ มันจะบอกว่าคำนามคำนั้นเนี่ยมันมีสภาพยังไงนะคะ มีลักษณะยังไงนะคะ อย่างในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าชั่วโมง ตัวชั่วโมงเนี้ยนะคะ ตัวชั่วโมงอันเนี้ยมันมีสภาพเป็นยังไง หรือมีลักษณะเป็นยังไง คือมันเป็นชั่วโมงที่ทำไมคะ ชั่วโมงที่ทำงาน หรือพื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ยังไง มันเป็นพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น verb เติม ed นะคะ ถ้าเป็น verb เติม ed เนี่ย ยกตัวอย่างคำเช่นนะคะ train soldier นะคะ train soldier นะคะ ก็คือ train train เฉยๆเนี่ยนะคะ คือแปลว่าฝึกนะคะ เป็น verb ธรรมดาไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกถูกไหมคะ พอเติม ed เข้าไปปุ๊บนะคะ กลายเป็น adjective นะคะทำหน้าที่ขยายคำนามคือ soldier นะคะ คือทหาร trained soldier เนี่ยแปลว่าอะไร เป็นแปลว่าทหารที่ถูกฝึกมาแล้วนะคะ คือตัวไอเนี่ย ตัว train เนี่ยนะคะ คือการที่ถูกฝึกมาแล้วเนี่ย มันไปขยายตัวทหารนะคะ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ confused นะคะ student นะคะconfuse เฉยๆเนี่ยเป็น verb อ๋อตัว confuse เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกใช่ไหมคะะถ้าเกิดว่าในอย่างตัวอย่างประโยคนี้มันก็เป็น adjective เหมือนกันนะคะ confused student ไปขยายคำนามคือ student ยกตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ a limit นะคะ limit limit เป็น verb ที่ไม่ได้แสดงความรู้สึกนะคะ คือเป็นแบบแปลว่าจำกัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเป็นเติม ed เข้าไปนะคะ limited นะคะ limited time ตัว limited นี้กลายเป็น adjective นะคะ ไปขยาย time คือคำนามนะคะ แปลว่าเป็นเวลาที่ถูกจำกัดนะคะ เวลาที่ถูกจำกัดไปขยาย คือถ้าเกิดเป็น verb ที่เติม ed เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะพูดถึงคนนะคะ แล้วก็จะแบบบอกว่าไอตัวคำนามตัวเนี้ยคำนามตัวเนี้ย นะคะ มัน รู้สึกอย่างว่าคำนามตัวนี้ถูกกระทำอย่างไรนะคะ ถูกกระทำอย่างไรนะคะ ก็คืออย่างตัวนี้ก็คือเป็นเวลา อันนี้คือไม่ได้พูดถึงคนนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะพูดได้ว่าไอ้เวลาเนี่ยถูกทำไมคะ ถูกจำกัดนะคะ ถูกจำกัด หรือว่า เป็นแบบคำนามคำนั้นเนี่ยประธานเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะคะ หรือว่าคำนามมันรู้สึกอย่างไร ก็คือเป็นว่า students นะคะ เป็นคำนามก็คือรู้สึกยังไงคะ รู้สึก confused รู้สึกสับสนนะคะ หรือว่าตัวทหารเนี่ยนะคะ คือ ถูกทำอะไรคะ ถูก train นะคะ ถูก train ถูกฝึกฝน ถูกกระทำ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว สำหรับตัว participles นะคะ ซึ่งสรุปนะคะว่าจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ คือเติมเป็น คือ participle คือเป็นคำเป็น verb เป็น verb ที่เอาตัว verb เนี่ยมากลายเป็น adjective นะคะ เอาตัว verb เนี่ยกลายเป็น adjective โดยการที่เอาไปใส่ ing กับใส่ ed นะคะ ถ้าใส่ ing ก็คือจะแปลว่าน่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใส่ ed ก็คือรู้สึกยังไง ใส่ ed เนี่ยก็คือหมายถึงว่า ตัวประธานเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะคะ ส่วนใส่ ing ก็คือน่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึก นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วมันก็จะมีไอตัวที่ว่ามันสามารถที่จะ เอา verb ที่ไม่ได้แสดงความรู้สึกต่างๆเนี่ยมาสามารถถ้าเกิดมาใส่ ing หรือใส่ ed เนี่ยมันก็ทำหน้าที่ขยายคำนามได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ participle ในฐานะของ adjective นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ